และตอนนี้นะคะทนายอนันต์ชัยบอกว่าจะออกมาเต็มที่ละได้ปรึกษาทีมงานและจะมีการฟ้องด้วยดำเนินคดีนะคะเรื่องอะไรบ้างและฟ้องใครบ้าง
อาจารย์ลักษณ์ก็โดนหนึ่งในนั้นด้วย
อ๋อหนึ่งในนั้นด้วยฟ้องใครบ้างฟ้องเรื่องอะไรบ้างคะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ครับ เอาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือเกิดจากการที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ย โปรโมทโฆษณาถือว่าโปรโมทโฆษณา
ค่ะ
ผิดพรบมาตรา 27เนี่ยนะครับ
อืม
กลายเป็นว่า สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการรับบริจาค อันนี้อาจารย์ลักษณ์ไม่เกี่ยวแล้ว
อืม ค่ะ
เป็นการรับบริจาค
อืม
ซื้อที่ดิน
อืม
ในการสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ค่ะ
โดยหมอคนหนึ่ง
อ่า
ผมรู้ชื่อหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นหมอพัฒนาการเด็กคือ
อืม
หมอพัฒนาการเด็กพิเศษนะ
ค่ะ
อยู่ที่สุราษฎร์ ปรากฏว่าเงินโอนเข้าบัญชีนี้ เมื่อกี้ได้คุยกับอาจารย์ลักษณ์
อืม
เหตุที่อาจารย์ลักษณ์ออกมาเนี่ยก็ด้วยเหตุผลนี้เหมือนกัน
อืม
ก็คือการซื้อที่ดิน
ค่ะ
และผมก็อยากจะบอกกับพ่อแม่ของ น้องดังกล่าวนะครับว่า
ค่ะ
ที่ดินเนี่ย ของใครไม่สำคัญ
อืม
ไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่าการบริจาคมันเกิดจากการที่ เด็กคนนี้ สอนธรรม
อืม
เชื่อมจิต
ค่ะ
สร้างตัวตนน้องให้เป็นฮีโร่
อืม
ใช่ไหมครับ รายได้มันเกิดจากตรงนี้
อืม
ถ้าหากว่าเด็กคนนี้เป็นบุคคลธรรมดา ผมถาม
ค่ะ จะมีคนบริจาคไหม
ใครจะบริจาคไหม
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อืม
มาจากอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์ก็บอกกับผมว่า
อืม
พอเขาเห็นตรงนี้ปั๊บเขาออกเลย
อืมค่ะ
เมื่อกี้คุยกันนะออกเลยพอออกเลยปั๊บเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นเรื่องของ อีกเซตหนึ่งก็คือการรับบริจาค
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกกับ เมื่อกี้บอกกับคุณอ้อบอกว่า อย่าไปสนใจเรื่องที่ดินเป็นของใคร
อ๋อ
สนใจแค่ว่าคุณรับบริจาคมาอันเกิดจากเด็กคนนี้คนเดียวที่พ่อแม่สร้างขึ้นมา
ค่ะ
นะแล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าหมอคนนี้ก็สร้างขึ้นมาทั้งที่หมอคนนี้เขารู้อยู่แล้วว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กประเภทไหน
คือหมอคนนี้นะคะถ้าคนที่ติดตามคลิปของอาจารย์น้องไนท์ละกันดิฉันพูดตรงๆนะก็จะเห็นว่าจะมีหมอร่วมอยู่ในเหตุการณ์ร่วมอยู่ในกับการสอนแทบทุกครั้งเลยเหมื
นะ ครับ ใช่ครับ หมอพัฒนาการเด็กครับ
อนเป็นหมอประจำตัวของน้องเลยเป็นหมอทางด้านพัฒนาการเด็ก
ใช่ครับอยู่ที่สุราษฎร์ ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมีรายได้ขึ้นมาเนี่ย
อ่า
นะฮะ เรื่องที่ดินเนี่ย มันไม่สำคัญว่าเป็นของใคร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังพูดกันทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่สำคัญหรอกสำคัญว่าการรับบริจาคเกิดจากการโฆษณา
การเกิดจากการโฆษณาเอาเด็กมาโฆษ
ของเด็กตามพรบเด็กมาตรา 27
ซึ่งมันก็ผิดตั้งแต่เอาเด็กมาโฆษณาแล้วอ๋อ
ใช่แต่บังเอิญ คุณอ้อเนี่ยแกไปเจอว่าเป็นที่ดินของพ่อแม่เขา
ที่ดินที่พูดถึงนี่ก็คือที่ดินที่มีการระบุว่าจะนำมาสร้างสถานปฏิบัติธรรม่และบังเอิญคุณอ้อนี่แหละไปเจอว่าอะไรนะคะเจอยังไง
ใช ใช่
เป็นที่ดินของแม่เขาเอง
ที่ดินผืนนั้นเป็นที่ดินของ
เออ
ของแม่
แม่ซึ่ง เนี่ยค่ะเป็นที่ดินผืนนี้ซึ่งทีแรกเนี่ยนะคะก็มีคนไปค้นใช่ไหมคุณอ้อไปเจอว่าเคยประกาศขายเนี่ยราคา 890,000 บาท
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่อันนี้นะคะเป็นแชทนะคะซึ่งแม่ของน้องเนี่ย แชทมาคุยกับทางโปรดิวเซอร์รายการนะคะเขาก็บอกว่าไม่ใช่ที่ดินที่เขารับบริจาคและที่ดินที่เขาไปซื้อน่ะเป็นที่ดินอีกผืนหนึ่งค่ะคุณอ้อ
แปลว่าคุณก็โกหกสิเพราะคุณเอาที่ดินแปลงนี้ลงโบชัวในการโปรโมท
อ๋อที่ดินแปลงนี้เขาลงโบชัวร์แล้วเขาบอกว่าเขาขายไปแล้วด้วยนะ
ใช่ เขาบอกว่าเขาขายสร้างบ้านแล้วนี่คุณก็โกหกซ้ำซ้อนสิ ถูกไหมคะคุณเอาที่ดินแปลงนี้
ก็คืองี้ที่ดินอยากบอกคุณ
ค่ะ คุณอ้อ
นรากรบอกว่า
ค่ะ
ผมเมื่อกี้คุยกับคุณอ้อแล้วไม่สำคัญ
ค่ะ ไม่เกี่ยว
ใช่
ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าบังเอิญ
เลยใช่ไหม ค่ะ
อัดยายขนมยาย มันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ คุณลักษณ์เนี่ยออกเอ้ยอย่างนี้คุณแสวงหาผลประโยชน์กับเด็กนี่
ก็คือเอาเงินบริจาคเนี่ยก็มาซื้อที่ดินของ
ใช่ไหมครับ
ของตัว
ใช่
ตัวเอง
เอง
ใช่
แม้ว่าจะบอกว่าไม่ใช่ที่ดินผืนนั้นที่ขายไปแล้วแต่มันก็เป็นที่ดินของคุณ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ที่ทนายเปี๊ยกกำลังบอกว่าที่ผิดหลักๆมากนี่ก็คือเนี่ยแหละมาตรา 27 นี่แหละ
ครับ
ที่เอาเด็กมาโฆษณา
ครับแล้วก็ได้ผลประโยชน์มา
มัน ได้ผลประโยชน์ด้วย
แล้วก็มีหลักฐานชัดเจน
ค่ะ